ก่อนเดินทางเอารถไปเช็คก่อนไหม
อุ้ยรถมันเก่าแล้ว ไม่มีใครเขาเช็คหรอก
ไปเช็คที่ศูนย์ไง
ไม่ไปแพงไม่คุ้ม
คุ้มสิ เช็คให้ฟรีด้วยนะ มันนี่จะเล่าให้ฟังว่า Honda อุบลพันทองเขาเช็คอะไรให้มั่ง ตรวจเช็คแบตเตอรี่ด้วยเครื่องทดสอบโวลต์แอมแปร์ถังสำรองหม้อน้ำล้างกระจกน้ำยาแอร์เช็คการรั่วซึมยางท่อน้ำดูให้แน่ระดับน้ำมันเครื่องระบบเบรกระบบแอร์เช็คการทำงานของเข็มขัดนิรภัยตรวจสอบยางด้านนอกรวมไปถึงสัญญาณไฟเติมลมยางห้าเส้นเช็คสภาพพวงมาลัยยางกันฝุ่นเพลาขับทั้งด้านขวาและด้านซ้ายตรวจเช็คระบบท่อข้อต่อน้ำมันเชื้อเพลิงเช็คระบบเครื่องยนต์รอบเดินเบาการรั่วซึมเช็คระบบช่วงล่างโอ๊ยพอแล้วเริ่มมึนเอาเป็นว่าเข้ามาเถอะเขาเช็คให้ไม่เสียเงิน รถเก่าไม่ต้องกลัวเราเช็คให้ฟรี ยี่สิบห้า รายการ อยากเปลี่ยนตัวไหน ไม่อยากเปลี่ยนตัวไหน เราเลือกเองได้เลย แถมยังมีโปรโมชั่นส่วนลดยางรถยนต์และอะไหล่อีกเพียบ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบ เดือน พ่นฆ่าเชื้อโควิดฟรี คุ้มสุดๆไปเลย
เบื้องหลังนะผู้จัดการผู้จัดการนี่ทำก๊อปเองเลยอยากให้รถเก่า เก่าจริงนี่เอาแป้งเอาแป้งยัดใส่ท่อรถ